ภิชาติค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX ค่ะ สวัสดีพี่อ๋องค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องนุ้ยแล้วก็ท่านผู้ชมด้วยครับ
พี่
สวัสดีครับ
โอเค เห็นเงียบๆไปตกใจค่ะ <laughs> มาเลยพี่อ๋องค่ะไปดูภาพตอนเย็นกันหน่อยดีกว่า
ครับ
1422.33 จุดสำหรับภาพเซตค่ะ
ก็ตอนนี้ดูที่1415นะครับ
อืม
1415ก็ถ้าไม่ต่ำกว่าเนี่ย ก็ ดูแล้วก็ยังเป็นภาพของการปรับตัว ขึ้นได้นะครับ มันก็จะมี จริงๆแล้วก็มองแบบมีโอกาสทำไฮใหม่ได้ต่อนะครับ ก็คือ จะทะลุ1435
ค่ะ
ขึ้นไปได้อะครับเพราะมีเป้าประมาณ ที่บอกไปในตอนเช้าก็คือที่ 1,450 ถึงประมาณ
ค่ะ
1,460 จุดนะครับก็จะเป็นเป้าที่มองไว้ส่วน
อ่า
ตอนระยะเนี้ยก็ อาจจะ ไปดูเงินบาทที่ถ้ามันเริ่มแข็งค่ากลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็อาจจะทำให้โฟเนี่ยมันไหลกลับเข้ามาต่อนะครับ ตอนนี้มัน อาจจะกลับมา อ่อนค่าเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าดอลลาร์มันแข็ง นะครับ
อืม
ระยะสั้นๆ แต่ว่าดูแล้วดอลลาร์เนี่ย ก็น่าจะติดสักประมาณ 102 จุดอะดูแล้วนะครับ
ค่ะ
น่าจะยัง
อืม
ไม่ผ่านแล้วก็อ่อนต่อ เพราะฉะนั้น
อืม
บาทก็มีโอกาสจะแข็งค่าได้ต่อนะครับ ซึ่งมอง
ค่ะ
33 บาทอะน่าจะได้เห็นนะ
อืม
นะครับ มีโอกาสแข็งไป33
อืม
บาทก็ เลยมองว่าโฟเนี่ยมันก็ น่าจะยังเข้าอยู่ แล้วก็ตัว เม็ดเงินจาก ตัววายุภักษ์ด้วยนะครับ
อ๋อ
ก็ จะเป็นปัจจัยหนุนนะครับ ก็เลยมองภาพตลาดก็ยังดีอยู่นะครับ ก็ยังลักษณะการเก็งกำไรหรือว่าซื้อสะสมเล่น เป็นแบบ เล่นรอบหน่อยอย่างเงี้ยก็น่า จะได้นะครับ
ค่ะ
ก็อย่างหุ้นเนี่ยเราก็ตามต่อกันในช่วงเช้านะครับ ตัว CBG วันนี้ชะลอตัวแต่ว่าดูแล้วก็ยัง
อืม
มองภาพที่ดีอยู่นะครับ ก็โซนตรงนี้ 72.75 ก็เป็นจุดในการซื้อได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ตัวโซน ด้านบนนะครับ ก็จะมีที่ มีที่ 75.5 77 ที่เป็นเป้าที่มองไว้นะครับ
อืม
ก็อัปเดตต่อในจากในช่วงเช้านะครับส่วน Set 50 Future Series U S50 U24 เนี่ย ก็ ลองนะครับ
อืม
ก็897ก็น่าจะได้ของแล้วนะครับเพราะว่ามันมีการย่อกลับลงมาอีก
ค่ะ
ก็แนวเนี้ยยังเปิดได้นะครับ897แล้วก็
อือฮึ ค่ะ
เผื่ออีกสักไม้หนึ่งนะครับแถวประมาณ 8880นะครับ880แล้วก็
ค่ะ
ต่ำกว่า878คัตลอส
อืม
ด้านบนก็จะมี917 925 นะครับก็ยังเป็นเน้นลองอาจจะต้องมีกระสุนเพราะว่าเราเผื่อตลาดมันเป็นแบบ
อืม อืม
แบบภาพของการอ่อนตัวลงต่ออย่างเงี้ยแต่ว่าภาพรวมยังดีนะครับก็เลยมองว่า
ค่ะ อืม
อาจจะมีความผันผวนบ้างอย่างเงี้ยนะครับแบบ ลงแบบในช่วงสั้นแบบเหมือนแรงหน่อยอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นโอกาส
อืม
ในการเปิดลองเพราะมันจะมีแรงรับอยู่
ค่ะ
นะครับ
อืม
โดยเฉพาะอย่างที่บอกคือถ้าบาทมันเริ่มกลับมาแข็งอย่างเงี้ยโฟก็มีโอกาสเข้ามาแล้วก็น่าจะหนุนภาพ ดัชนีให้ไปต่อนะครับเราปิดตามแนวที่บอกนะครับส่วนทองคำเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็เหมือนกันเป็น ภาพของการย่อลองนะครับ
ย่อรอ
GOU 24ก็เปิด รอ2510นะครับ
10
2510แล้วก็ต่ำกว่า2495คัตลอส
ค่ะ
ด้านบนนะครับมี เป้าแรกก่อนนะครับก็คือแถวไฮเดิม
อืม ค่ะ
2540ภาพรวมก็ยังดีอยู่นะอย่าง XAU เนี่ยก็มอง น่าจะสุดท้ายแล้วทะลุ2530ขึ้นไปได้นะครับแล้วมีแบบถัดไปโซนแบบประมาณใกล้ๆ
ค่ะ อืม
2,600 เหรียญเลย นะครับเพราะฉะนั้นทองก็เน้นภาพของการย่อลอง
ค่ะ
อ่อนตัวลงมาก็ลองอย่างเงี้ยก็จะง่ายกว่าครับผมครับ
อืม โอเคค่ะครบถ้วนนะคะเดี๋ยวฝากคอมเมนต์จากพี่นักลงทุนให้พี่อ๋องหน่อยละกันพี่เขาบอกว่าฉายาอ๋องบวก40จุดเนี่ยไม่ได้ได้มาเพราะว่าโชคช่วยนะ <laughs>
เดี๋ยว
แซวแซว
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวขออีก สักประมาณเกือบเกือบ30จุดละกันในรอบนี้นะครับ
เอารอบนี้ล่ะคะ
อืมอืม ครับครับผม
อ่า
ครับ
มาแล้วพี่อ๋องมาแล้ว โอเคค่ะพี่อ๋องขอบคุณมากๆเลยสำหรับข้อมูลนะคะ
ครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะแหมรอบนี้บวก30จุดอ่ะเดี๋ยวเรารอติดตามกันเลยนะคะจากทั้ง